Get ready for defeat now. I'm gonna make you bleed out. Listen on repeat now and weed out all the weak now. Get up and make a change. Don't remember yesterday. If you got something to say, speak your mind before your grave. Cause your life is yours to save. Ain't nobody gonna change. Everybody stays the same. So be different, make a name, huh?
And just like a soldier, I keep on moving forward.
สวัสดีครับพวกผม Narong Channel นะครับผม ก็ ตอนนี้มี ไม่มีใครมาเลยนะครับตอนนี้ โดนนักตะกร้อหลอกให้ลงมาก่อนแล้วเนี่ยไม่มีใครมาเลยครับตอนนี้มีผมคนเดียว จะมีคนเตะไหมเนี่ยวันเนี้ย เวลาผมมาเตะไม่มีใครเตะ ไปเตะบอลก็มีแต่เด็กๆอะครับวันนี้ สงสัยวันนี้ไม่ได้เตะตะกร้ออีกแล้วผมว่า มาแล้วคนหนึ่งครับมาแล้วคนหนึ่ง โอ้โห ขอเล่นพื้นรอนะครับ โอ้ยนึกว่าไม่มีคนมา
ตามสนามอยู่
โอ้ มาแล้วเว้ยหนึ่งคนเว้ย
โคตรดุเดือดจะบอกให้
เหรอ
แทบตายอ่ะ
มาแล้วมาแล้วหนึ่งคนเนี่ยโอ้กำลังวอร์มอยู่
กูบอกมึงกี่รอบแล้ว
ทรงไก่แจ้เนี่ย เดี๋ยวให้คนเดี๋ยวให้ดูนะครับ มาแล้ว กูจะโผล่มาได้ <laughs> ฝั่งนู้นเป็นนักบอลนะครับทุกคน ยังไม่มีใครมาเลยมากันสองคนตอนนี้
วานแทบตายเมื่อวาน
มากันสองคนอยู่ เมื่อวานนี้มากันเยอะวะ
หนึ่งสองมาทุกวัน
อ๋อ
มาทุกวันเลยทีนี้ จะเล่นอยู่ประจำจำเลยตะนัดกับผม
อ๋อ
จำจำเลยมีตะนัดกับผม
นี่ทีมงานมาแล้วสองคน
มาสิจะเจ๋งก็มา
เออใครอยู่แถวนี้ฮะรามอินทราไหม
เออ ฮะ ไม่รู้ออกมาเหอะ
<laughs> แถวแถวเนี้ย เราไปหากินข้างนอกดีกว่ามั้ย
เออ
บอลบอลเด็ก วันนี้จะเดี่ยวกันสองคนนะครับไม่มีใครมาหรอก เจ้าหน้าที่สนามมา
พอดีเลย ดีมาเนี่ยได้สองสอง
เหรอโอ้ย มันเลยสองสองอ่ะ
ได้สองสองพอดีเลยกำลังดีเลยอ่ะ
กางเน็ตก่อนครับผมใจเย็น
เหนื่อยหมดอะ ป๋าวันนี้ไม่อยากเตะตะกร้อเลยใช่ไหมเนี่ย ฮะ
เฮ้ยเจ๊ เจออะไรยังเจอยัง
จงไอ้โควานชงลูกโมงแม่งชงอย่างเนี้ย
นี่ดูไว้ดูไว้เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนเนี่ยอืม
ตี จงไอ้โควานชงโมงชงเนี้ย โอ้ตาย เรียกตกฟาดเลย จงตกฟาดเลยตรงนี้เออจงลูกโมงต้องจงใกล้เน็ตบ้าเปล่า
หวานมากเลย หวานตา
เยอะไหม
นี่หัวจะแบบนี้ใช่ไหม หัวจะแบบนี้ โอ้ย จงลูกมองไอ้เหี้ยจงไหนไม่รู้
ชงไม่ได้สักลูกเลย
อืม
โอ้ย ลูกเตียเลยลังคอด เต็มล็อกเลย เลือกเอาสักอย่างจะเอาปลาป๋องจะเอาอะไร
เอาปลาก่อน
ยำปลาป๋องพอนะ โรซ่าหรือพี่โรซ่าหรือสามแม่ครัว
เอาราดพริกดีกว่า มีรสชาติหน่อย
โรซ่าพอนะสามแม่ครัวมันเยอะไป ชงดีๆ
นี่ดูดิ โอ้โห
จุงแบบนี้
ใกล้เด็ดไม่ได้นะ
อืม
ไม่ได้
จุงแบบนี้แพ้เขานะ
เอายัง เอายังเอายัง
เอาแล้ว
มาจะนำเล่นนะ
มึงตีเลย
แต้มล็อกสิบสองแต้ม ตรงไหนก็ได้นะ
ได้หมดได้หมดซ้อมซ้อม โอ้โห
โอ้โหอะไรลองอ่ะใครเรียกร้อง
ทำไมตั้งไม่ไปวะ
ไป
มาดิ
เนี่ย
เอ้ยตี
เออ
ตายถึงยังเห็นมองยัง
ผมก็แบบนี้เดี๋ยวลูกหัวกูเอง
ไม่ตะกร้อไม่แข็งก็ต้องเข้าใจหน่อยนะ
ชกหัวชงแบบว่าใกล้หัวดิเรียกได้
หนึ่งศูนย์นะ
มา
วันตานัดเกือบตายอ่ะคนเดียวอ่ะ ตีเอาด้วยใช่ไหม
โอ้ย
มาเลยตานัดเอาเดียววิ่งโอ้โหอะไรเนี่ยโอ้อยู่ตรงนั้น
โอ้ยอะไรอ่ะ
อย่ายึกอย่ายึกมึงอย่ายึกดิยึกแล้วมึง
เองเนี่ย ยุบขึ้นเนี่ย
ยึกตลอด แบบนี้กูไม่ยึกเลยนะ
ไม่ได้กินแล้วไม่ได้กินแล้ว
ลูกแรกก็ไปแล้ว
หนึ่งศูนย์
โอ้ยไม่ได้กินนะเด้อเสือแบบเนี้ย
น้ำหนักปลากระป๋องจริงๆเลย สามแม่ครัวนะ ศูนย์หนึ่ง
ป๋า
เดี๋ยวเลย
ไอ้ตีเอ็กซเรย์ไว้มึงไม่ต้องห่วงเราไม่ได้แดกหรอก
มีมีเอ็กซเรย์
หนึ่งศูนย์
นี่
เอ้ย รับเปล่าอยู่บนหัวไง เฮ้ยพี่รามเนี่ย
บอกแล้วบอกแล้ว
เอ้ย
ดูอดีตทีมชาติเขาเอ้ยอนาคตทีมชาติเขาเล่นกันน่ะสองหนึ่ง
นะ จริงๆอนาคต
อนาคตไว้ก่อน
มองเห็นนะครับอนาคตเมื่อกี้ไม่มีเลยนะ
เมื่อกี้อนาคต
ห่วงเหี้ยมันตามไป
เอายัง โค้งกลางนี่แหละนั่น
อย่ายึกยักโอ้
โอ้ยเหี้ยเหี้ยเลยยังมันทำไอ้เหี้ยเลย
เอ้
ตายเตะตะกร้อยังเตะไม่โดนเลย
ย เอาละเอาละพอหนึ่งเท่า
เอายังเนี่ย
หนึ่งเท่า
เอาจริงแล้วนะ
เอาเล่นเองเล่นเอง
เฮ้ย
โอ้โห
ตัดไฟนี่อีก
สองหนึ่ง
อะไรอะไร
ไม่ปล่อยละ
อะไร
ไอ้ขวาไม่ถนัดน่ะ
ไล่ลาวไล่ลาว
ขวาไม่ถนัดเดี๋ยวผมเอาเองขวาเนี่ย
ฝั่งนี้แหละป๋า
มาพี่
ปล่อย
เอาดิ
นู่น เออ
เออไม่กลัวเลย
โดนไม่ขึ้นเลย
จำลองไม่อยากใกล้ไปหน่อย
ไอ้โบกไปไหนไอ้โบกไม่มาเลยวะ
หนึ่งสามไหม
หนึ่งสาม
ลูกเหยียบลูกเหยียบลูกเหยียบของไอ
พี่เคยมันยากๆหน่อย
อดีตทีมชาติครับ
เมื่อกี้ยากนะเมื่อกี้มันลำบากนะ
ตรงกลางนี่แหละนั่นไง
เห็นไหม
ไอ้ผมจะเอาเองพี่ไม่ถนัดไม่ใช่เหรอ
โอ้โหซ้ายกูยิ่งกว่าขวาอีก
ใช่เหรอ ถนัดป่ะของนั้นน่ะ
เออ
ถนัดนะ
เอายัง
ไม่ข้ามหรอก
เอาแล้วพี่น้ำ อืม
เล็งมาแล้วเชื่อกูดิ
สี่หนึ่ง
เกือบเกือบเกือบ
หนึ่งสี่หนึ่งสี่ หนึ่งสี่หนึ่งสี่
เห็นไหม
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
เลื่อนหางคิ้ว
ปาวันปาวัน มายังวะ
สองสี่
เสิร์ฟดีโอ้
แตกแล้ว
เสิร์ฟดีอ่ะ
สามสี่
ไม่วิ่งช้างวะ
ไม่ใช่เสิร์ฟดี
นานๆจะได้เจอ
เฮ้ยเริ่มหมดแล้ว หัวรอกันแล้วเนี่ย
ห้ามสักที
หกสี่
ห้าห้า
ห้าสี่
ต้องเล่นท่าไม้ตายแล้ว
ตายเหรอ ไม่ตายเหรอ
ไปไปเล่นไปเล่น
โอ้โหเหี้ยฝั่งนี้ไม่ถนัด
เอาได้อยู่
ไม่ถนัดฝั่งนี้
เอ อ วงออกอีก
ฝั่งนี้ไม่ถนัด
โอ้ผมโยนมาพวกนี้พี่จะมงไปไหนอ่ะ
ไม่ใช่ฝั่งนี้ไม่ถนัดกูถนัดฝั่งนู้น
อ๋อ
หกสี่ เฮ้ย
ออกโอ้โหสนามน้อยไล่เสิร์ฟออก
โดนริมนี่อ่ะ
ไอ้ สี่หก สี่หกนะ
เอา
โอ้โห
เอ้ยเอ้ย
บอกเอาแล้วโอ้โหตาย
เอาอะไรทำไมไม่ตามอ่ะ
อะไรกันอะไรกัน
โอ้ ย
ได้ละสะดุดไปหน้าแล้วกะจะเล่นแล้วโอ้โห
ไอ้ตั้งก่อนดิบอกเอาโอ้โหห้าหกตายไม่ต้องชงเลย
นี่ไป มามามา
เออนี่ชงนี่เนี่ยโอ้
ไปทางไหนนะ หลงทางแล้วอ่ะ
เหี้ยเอ้ย
เยี่ยติดเน็ต
ลุงหวานลุงหวานพร้อมเลยเนี่ย
เออ เออ
ชงแบบนี้
เออชงไม่ดีเลยว่ะพี่ดาม
โอ้โหโอ้โหโอ้ย
เอาได้น้ำเอาหน่อยเอาหน่อย ผ่านแล้ว ลูกมากินปากเลยนี่
ไม่ทัน ลงแล้ว
มามามาตรงไหนก็มาไปพี่ดาม
บัตรไม่ไป
ไป
มาเลย
โดดดิ
ชงไม่ชง ตาย
ลูกนี้ดี
ไม่มีเลย
มาอย่างสวย
หกห้าไอ้หกสี่
เร็วสี่เจ็ดหกหกเจ็ดบ้าเปล่า
อ้าว เฮ้ยหมดแล้วเฮ้ย
ยัง
หมดแล้วตีเห็นอยู่ โอ้โห
หมายถึงคนอะหมดยัง
อยากจะเอาไม่ให้อีกอะโหตาย
หรือว่าหมายถึงคนอะหมดยัง
เจ็ดเจ็ด
เอาดิ
มาแล้ว
โอ้ย
ดูดู
เกินว่ะ
เอง
อะไรก็ไม่รู้เนี่ยดูดูดู
อาเซ่ทางนี้เนี่ย มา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 ดิ
ไปไหน
นี่
ออก
โอ้ยเฮียเฮ้ยลูกมันดีอยู่แล้วหยอดมันไม่ออกขนาดนั้น
ตาย
เออ ไอ้ตีหมดหนทางแล้วเมื่อกี้เนี่ย
แปดเจ็ดโอ้โหตายไม่มี อีกแล้ว
อะไรอ่ะ
ไม่จะมาทำไม
ทำอะไรกัน
อะไรมึงเนี่ย
ไม่อยู่ฝั่งนี้ดิ มันไม่ถนัดอ่ะ
ทำอะไรกัน
ถนัดว่าทีนี้ทีฝั่งขวานะ
เก้าเจ็ดเออ
ฝั่งนู้นถนัดละ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ออก ออกออกเช็คปล่อยง่าย เจ็ดเก้า
มาไม่มีที่ลงหรอกป๋าเอ้ยยาก
ไรตี
ข้ามได้ไงเว้ย ลูกมันจะตกตรงหน้าตะข่ายแล้วนะ
เก้า
เดี๋ยวดิ มา ออก
ออกปล่อยดิ
เต็มไหม
เก้าเก้า
เอาจริงแล้วนะเก้าเก้าใช่ไหม
ได้หลบเสือกูนั่นแหละ
มา
โอ้ย
นั่นพอจะเอาจริงก็เสือกไม่ข้าม
ส่งหัวไปกันในเต็มนี้เดี๋ยวนะ ตรงนี้ ตีก็ต้องตีแบบนี้หมดเลยตีใครตีใครใครตี
วางแผนกันดี
ใช่
ๆมามาดู ดูดู อดีตทีมชาติเขาเล่นกันดู
เดี๋ยวก่อนอีกสักวันเกมสองเกมก่อน
เออ
เอาได้
ใครเอาใครเอาอ่ะ อะไรอ่ะ
ไม่ไม่ทัน ไม่เล่นเองแล้ว
ได้แล้วลูกนี้เรื่องไงเล่าลูกบาลเรื่อง
ก็มงไปหลังอ่ะจึ้งไปหลังเลยตั้งสูงหน่อยมงไปหลังอ่ะจบแล้ว
มึงต้องช่วยกู
ไอ้เหี้ยอะไร วิ่งไม่ไหว
เก็บแล้ว
เอาเกมแล้วเหรอ
เอามามาดิ
โอ้เกมแล้วครับเกมแล้วเดี๋ยวแมตช์นี้
เอ้ยไม่ต้องบอกเยอะเดี๋ยวเกมหน้าเดี๋ยวก็แพ้แล้วแหละ
ถอยไปก่อน
ต้องบอกเยอะหรอก
เดี๋ยวติดตาม ไอ้แมตช์ต่อไปนะ